วันนี้ไปปริ้นรูปนะคะ เอาไว้ทำเป็นปก Collect Book กับเอามาใส่น้องสองคนนี้ นี่ มีอยู่ใบเดียวด้วยก็คือถ้าพังก็คือพังเลยถูกไหม 진짜 굉장히 건가? เย้ เฮ้ย ใช้ได้นี่ ปังมากทุกคน นี่เป็นไง ตรงเนว <laughs> ยา มือ ชิงซานเด ทำนี้มากเจ้ามือ 왜 이렇게 어렵냐? 둘, 셋. 귀여워. 귀엽다. 너무 귀여운데? 엄청 귀여워. 현진이. 현진이는 이거지. ตอนไปปริ้นก็ตั้งใจเลือกเป็นสีอันนึงชมพู อันนึงโทนชมพู อันนึงโทนฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาสลับกัน เขาเรียกว่าคิดมาแล้ว คิดมาแล้วค่ะ ดีนะเนี่ยที่ยังใส่ได้ ขนาดกะมาถูกเป๊ะจริง น่ารักมากเลย โอ๊ะ โอ๊ะ อ๋อ จริงๆน้องฟีนไม่ใช่ตัว My Melody <laughs> น้องเป็นโปจิโกะ แต่ว่าเราไม่ชอบสีเขียว เราชอบสีชมพู น้องเลยต้องเป็น My Melody ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ โอ้ มีร้านถ่ายง่ายจังเลย แล้วยังไง <laughs> 너무 귀여워. มือสั่น 아, 진짜 너무 귀여운데 이게? 대박.
완전 귀엽다. 언니. 아, น่ารักสุดๆเลย น่ารักสุดๆ그래มาจับน้องแต่งตัวกัน ก่อนอื่นต้องทำให้น้องโอโอ ถอดยังไง อุ๊ปส์ โอ้ย เสื้อคือเป็นขนดำๆอ่ะ ทุกคนใครยังมีน้องแล้วยังไม่มีเสื้ออย่าลืมถอดเสื้อออกก่อนนะคะ ไม่งั้นนะดูดิ แขนดำหมดเลย Jiniret อีคาเมีย 일단เสื้อ แล้วเราใส่ลงไปยังไงอย่างนี้ ติดพุง ไม่นะติดพุง ติดหาง 진짜 진짜 미치겠네. ไม่รู้จริงๆ ไม่ได้ตั้งใจ ทำให้มันตลกนะเดี๋ยวทุกคนคิดว่าเราแบบตั้งใจทำให้ตลกเปล่าคือเราโง่จริง แค่นี้ก็น่ารักแล้วอ่ะ พาจีนะ อันนี้คือกางเกงเหรอ เอ๊ะ 이렇게 하는 건가? ใช่แหละต้องใช่แหละไม่ใช่ก็ไม่รู้ ไม่ได้อะแต่น้องมีหางอะอย่างนี้หางน้องต้องมาอยู่ข้างในอย่างนี้หรอ 뭐야 이게? 이게 뭐야? อ๋ออย่างนี้เหรอเอากดขาด ได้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  ได้ น้องเคียวตึ๊ก แล้วดูเท้าน้องก็เท่านี้อ่ะใส่ได้ไหมเนี่ย อุ้ย น้อง Jiniret หัวปักเลยลูกแม่ขอโทษนะทำผมสูงอยู่แป๊บนึงนะครับ รอแม่แป๊บนึงนะครับ แม่งงๆหน่อยครับ เอ๊ะอีซ่ากันเนี่ย Jiniret ครับ Jiniret เวอร์ชันน้องซินามอนโรลเฮ้ยแต่แบบ มันปิดตาน้องอะ ไม่เอาไม่มองครับ ไม่มองครับไม่มองแล้ว Jiniret บอกว่าพี่ใส่อะไรให้ผมเยอะแยะ ให้นูน่าได้แต่งตัวน้องหน่อยนะครับ ถูกยัง เอ๊ะแปลกๆนะ แปลกๆอะ อุ๊ยรองเท้าหลุด รองเท้าหลุด อ๋อ แล้วก็ยังมีอันนี้อีกทำไมอีชุดนี้มันเยอะอย่างนี้นะ Jiniret บอกว่าเลิกมารัดคอผมได้แล้ว ผมหายใจไม่ออกครับ ทำอะไรครับเนี่ยคิดว่าผมชอบเหรอ ผูกเป็นโบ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  Finish. 귀여워 แต่ Jiniret บอกว่า ผมร้อนครับพี่เมนู ถอดเถอะครับพี่เมนู ตอนนี้เราก็จะมาเอาการ์ดกันนะคะ การ์ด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  이벤트 เราจะได้การ์ด Mixtape O A 카드 한 장จะได้1ใบนะคะ ก็เลยจะมาถ่ายว่าแม้แต่การ์ดในเกมเราก็จะไม่ได้ฮยอนจินใช่ไหม <laughs> เป็นการพิสูจน์ความดวงตกของเมนูอย่างแท้จริงนะคะ ไหนเรามาดูกันค่ะ โอมจงเป็นฮยอนจินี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 ไม่ก็ซึมินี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 ฮยอนจินีเฮ้ยหนึ่งห้าเจ็ด พี่พีก็โอเค แต่ก็เห็นไหมดวงมันไม่มีอะ그럼 이거는 누구? 와우, 준호! 좋네요. อันนี้ก็ได้อะอันนี้ก็ได้ เอาแล้วนะ เฮ้ย อันนี้ก็ต้อง โอมจงเป็นฮยอนจิน โอมจงเป็นซึมินจงเป็นฮยอนจินจงเป็นซึมิน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไปตัดจบกันเถอะทุกคน 그럼 저는 이만 가보겠습니다. <laughs> 안녕. 한번 까딱하면 도미노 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 도미노. 아 진짜 중독. 너무 좋아요. 오늘 또 포카깡 택배깡 할 건데 좀 요즘 코로나도 심하니까 태국에서는 뭔가 빨리빨리 까야 되는 것 같아요. ก็จะมาแกะกันเลยนะคะ เริ่มจากถุงนี้ก่อนนะคะ 어머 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 Stray Kids ใกล้จะ comeback แล้ว ตื่นเต้นมากเลยทุกคน แบบนี่เป็น comeback ครั้งแรก ตั้งแต่เราแบบมาชอบ Stray Kids นะคะ ถือว่าเป็น comeback แรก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 เลย อยู่มาตั้งนานแล้วแต่พอดีน้องเขาก็เว้นไปนานหลายเดือนแล้วเนาะ ก็มีปล่อย Unveil Track ที่เป็นวิดีโอมาเยอะมากแล้วแบบ ไม่รู้ว่าแบบว่ามันจะแบบเยอะขนาดนี้ ก็คือปล่อยมาแบบ5ตัวแล้วก็คือดีทุกอันเลยก็เลยแบบโอ๊ยช่วงนี้แกะเก่งอยู่นะเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดีจัง แกะไปพูดไปแล้วงง ก็ดีใจที่แบบว่า ดีใจแล้ว <laughs> ครับ ก็คือดีจังที่มีอะไรหลายๆอย่าง เพลงหลายๆแนวหลายๆดนตรีให้เราได้ดูนะคะ แล้วก็แบบรู้สึกชอบไปหมดเลย โดยเฉพาะอันที่เป็น Song Camp เนาะที่แบบว่าน้องๆเขาแบบแบ่งเป็น unit แล้วก็มีการให้ดูใน Song Camp เลยว่าอะคอนเซปต์ตั้งแต่วิธีการคิดคอนเซปต์ว่าแบบจะทำเพลงเกี่ยวกับอะไรเนาะแล้วก็ตอนที่ทำด้วยกันเป็นยังไงมิวสิกวิดีโอตอนถ่ายทำเป็นยังไงคือเป็นคอนเทนต์ที่ดีมากแบบชอบมากเลยก็ดีใจที่ได้มาชอบน้องๆ ก็เริ่มจาก <laughs> งั้นเดี๋ยวกรีดตรงนี้ก่อน ได้ 빨리 해야 되는데 코로나 무서운데 지금 뭐 하냐고. 진짜 집중해서 할게요. 잠시만요. 빨리 하고 빨리 갈게. 이게 뭐야? 이게 뭐냐? 어머 어머, 빨리 하자, 빨리 하자, 빨리 하자. โอ๊ยน่ารักจังเลยค่ะ อะไรเนี่ย อันนี้เป็นของแถมนะคะ คือไม่ได้สั่งสีนี้อะเขาให้มา อีกแล้ว <laughs> ออกแล้ว อุ้ยชัวร์ด้านเดียวอย่างนี้นะคะโอ้รูปดีมากเลย อุ๊ยอุ๊ยขาวเลย진짜 귀여운 놈 귀여님 이거는 귀여워. 지니, 아기, 아기 지니, 아기 지니 귀여워. 귀엽다. 완전 짱짱짱. ขอบคุณค่ะ อันเนี้ย 왜 이렇게 많이 주셔? 오, magnet! Magnet! Magnet ติดอะไรได้บ้าง Magnet ติดอะไรได้บ้าง Magnet ติดตู้เย็น ที่บ้านเราไม่มีอะไรให้ติด magnet ได้เลย 생각해볼게요. 네. แล้วก็빨리 빨리 해, 빨리 하자. 아, 진짜 눈물이 나. น้ำตาไหลเป็นสายทาน เพราะว่าฮยอนจินทำไมเราต้องร้องเพลงอย่างนี้ทุกครั้ง เอาใหม่เปลี่ยนเป็นแนว Stray Kids นะ น้ำตาไหลเป็นสายทานเอ้ยโยฮู 어떡해 이거 봐요 여러분. 어떡해 이게 어떡해 어떡하냐고 어떡하냐. <laughs> ขอบคุณนะคะที่ในที่สุดก็มาอยู่ในอ้อมอกคุณแม่นะคะ사랑합니다อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับลูก อยู่ดีๆนะครับลูกถัดมาหาน้องคนนี้เขาดีกว่า น้องคนนี้นะคนนี้ จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ไหนบอกว่ารีบจะรีบๆทำโอ้ย อันนี้คือต้องแกะยังไงอะคะคือให้แกะง่ายๆเหรอคะโอ้โอ้แกะง่ายจริงๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้เริ่มจากให้มีแถมเข็มกลัดมาด้วยนะคะ Stray Kids World Domination Stray Kids Everywhere all around the world Stray Kids Everywhere all around the world แกะง่ายมากยังไม่พร้อมหนูไม่ พร้อมไม่พร้อม ก็คือเป็นการ์ดซึงมินคลีโอที่เรารอคอยนะคะ อีกแล้ว สั่งมานานมาก เป็นยังโดจากเกาหลีนะคะ โอ้แผ่นนี้คือกระดาษแข็งคือดีมากเลย แกะง่ายมากเลยค่ะ น้ำตาจะไหลอีกแล้ว ถ้าใครดูเมนูแกะมาตลอดก็จะรู้ว่าเมนูคือแบบ <laughs> เหนื่อยกับการแกะทุกครั้งนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ดูจะเป็นไปได้ด้วยดี เพราะว่าดูสิคะแพ็คมาแบบแกะง่ายมาก ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอ้
Hey Sunmi, please touch me. I feel so soft and fluffy.
오야 No 하자 하자 없음. 잘생김만 있음. 잘생김 뿜뿜. 잘생김 귀여움 뿜뿜. 귀여움 뿜뿜. 귀여움 뿜뿜 뿜뿜 뿜뿜. วันนี้เราก็จะมาท้าทายท่อนแรปนะคะ ที่เป็นแฟนชาน <laughs> นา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 ยูนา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 그때는 그때는 어지럽게 어지러지 마 머릿속에 먼지를 일으킨 바람에 좀 날아가 저 멀리 에이 <laughs> I like the view right now. 와, 이게 one take인데? <laughs> เฮ้ย one take อะทุกคน ซ้อมเมื่อวานมานะคะ ซ้อมเมื่อวานมา ซ้อมประมาณ10กว่ารอบ เวอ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 โย 우리 스키즈 이번 컴백도 짱짱 대박 나자. โอ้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 ถึงเวลา unboxing ตุ๊กตานะคะที่เรารอมานานแสนนาน เนื่องจากเราไปโปรแล้วตอนนี้ก็จะแกะอย่างปกตินะคะโอ้โมยังโอ้โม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 เดี๋ยวรีบๆแกะแล้วจะได้รีบๆอวดเย้แกะง่ายมาก เย้น้องคนที่หนึ่ง เน้นว่าน้องคนที่หนึ่งเพราะว่ายังมีน้องคนที่สองเร็วกว่านะเร็วกว่านะได้แล้วได้แล้วทุกคนอาจจะแบบว่า คุณเมนูคะซื้อมาทำไมเหมือนกันเหรอคะสองตัว ไม่เหมือนค่ะทุกคน ตัวนี้ชื่อน้องเชอรี่โมโมจิ ตัวนี้คือไทกูเชอรี่โมโมจิ ไม่เหมือนกันนะคะ น้องคนละสีกันนะคะ แล้วก็มีซื้อชุดมาด้วยนะคะ มีชุดนะคะชุดนะคะอุ้ยโมโมโม so cute เป็นชุดแบบสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่딸기 น้องสองคนนี้ก็คือสองคน น้องสองคนนี้ก็คือมาจากร้านที่ชื่อว่า Melting Me More นะคะ เป็นของเกาหลีนะคะ 처음 그 인스타 계정 봤을 때부터 완전 반했어요. 지금까지도 반했고 완전 너무 귀여워요. 근데 저 태국 거주니까 지금 태국에 있으니까 그 주문할 때는 대리구매로 주문해야 되고 그리고 한 달 동안 제작이 해야 돼요. 이거는 핸드메이드 인형이거든요. 그래서 시간이 좀 걸렸고 한 달 정도 그 배송 걸렸어요. 아니, 여러분, <laughs> 어머, 제 손 보세요. 저 손이 진짜 작은 편인데 애기랑 어우 비교했으니까 너무 너무 뽀짝인 거 아니에요? 이거 어떻게 해요? 손으로? 아, 손으로 가능. 이렇게 아 이렇게 하고 또 이렇게 또 뭐예요? 또 뭐예요? 아, 이렇게 เขายึดมาให้นะคะอย่างนี้นะ 이렇게 안고 있어. หันมาน้องไซกูเชดิโบโบจิ 귀여운 거 아니에요? 아, 이거 너무 귀여운 거 아니에요? 이거 너무 어떡해요. 근데 옷 하나만 샀어요. 어떡해, 어떡해. 어떡해, 너무 귀여워. 너무 귀여워.ซื้อมาให้น้อง โอ้ 귀여워. 어떡해. 이렇게, 이렇게. 드디어 완성. 찐찐 민민 이렇게 부를게요. 오, 좋네. 찐찐 민민 앞으로 잘 부탁드립니다. 이렇게 하는 건가? 아니, 잠시만요. 확인할게요. 이렇게 이 모습이거든요. 귀여워. 저기 제 친구예요. 저 친구. 저 <laughs> 친구. 오!
정말 대단한 해주고 소리꾼 진짜만 노력 그 마지막 찌릿 저를 느낄 수 있다고 하는데요. 주땡기 직접 직접 듣고 맛보고 즐거운 판대로 보시오.